สวัสดีค่ะ MAEYAGO มาเก็บกระถินนะคะวันนี้ กลางเดือนตุลาที่สเปนนะคะ ยังมีกระถินให้เก็บค่ะเพื่อนๆ ยอดเต็มเลยค่ะ อู้ยอดกระถินงามๆเลยค่ะ ยอดกระถิน เดี๋ยววันนี้เรามีแพลนว่า จะมาเก็บผัก ไปกินกับขนมจีนนะคะ โอ้ย นี่เลยค่ะ ทั้งยอดทั้งฝักแก่ปกติที่อื่นเขาเก็บผักเข้าบ้านแล้วนะคะเนี่ยตอนนี้ที่สเปนนี่ ยี่สิบ องศา กว่าๆยังร้อนอยู่เลยค่ะ ยังใส่กางเกงขาสั้นได้อยู่เลย อุ้ย วันนี้ต้องอร่อยแน่ๆเลย
เนี่ยหัวพี่ไม่ใช่หัวตัว
มองไม่เห็น
กึ่ง
กึ่งอย่าไปเก็บเอานะ
เนี่ยแม่
ไว้ให้มันแก่ไม่เอา
อันนี้ดิแม่
อันนั้นมันกระเทินเขาเรียก <laughs> ว้าว สวยงามมากเลยค่ะ โอ้
ประหลาด เหมือนมันหนาวแล้วมันก็
เป็นสีม่วง ถ้าถ้ามันหนาวมันก็จะออกเป็นสีม่วงม่วง มันปรับตัว
ยอด
สรรพคุณเยอะนะ กระถินน่ะ
ก็เยอะหมดทุกผักแล้วสิเห็นสรรพคุณ
<laughs> โอเคค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ กระถินค่ะ ได้เยอะแล้ว ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ